风云变幻，谁评说？命运的冷漠，封藏太久灵魂的脉搏。天地未必心辽阔，若容不下我，亲手去屠绝这因果。清醒的奔赴着，一一清散那暗夜与浑浊，只守护心间寄托。是什么？又如何重塑世间的传说？星月梦缠绕着，成与败，我自有定夺。星火，去光宇宙的每个角落，世人眼中的修罗，倘若用双手篡改了结果，逆天命越过山川万座，去斩断这枷锁。
อสูรพลิกฟ้า ตอนที่เจ็ด เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ช้าก็เร็วข้าคงถูกเจ้าฆ่าตาย
ฮะ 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 ย่าวิญญาณเพลิง
ฉันจะทำอะไร ที่นี่รังของมังกรเพลิง อสูรลมปราณจักรพรรดิข้าไม่อยากตายพร้อมกับเจ้านะ
ชาติที่แล้วข้าเคยเห็นย่าวิญญาณเพลิงแค่ในตำราแพทย์ ไม่นึกว่าจะได้เจอของจริง นี่เป็นของล้ำค่าหายาก
นี่คืออาหารของมังกรเพลิง อย่านะ
รวยแล้ว คราวนี้รวยแล้ว
เยี่ยมเลยทีนี้
ฮะ เจ้าว่าอะไรนะ
ทุกอย่างในที่นี้ล้วนตอบสนองกับมังกรเพลิง ตอนนี้เจ้าเก็บอาหารของมันไป มันก็จะกลับมาทันที ถึงตอนนั้นเจ้าจะทำอย่างไร
ฮะ สิ่งที่เรียกหาข้าก็คือสิ่งนี้ อ๋อ อ๋อ เจ้าจำข้าได้ใช่ไหม
อย่าแตะต้อง
เจ้าพวกมนุษย์ชั่วช้า ที่แท้พวกเจ้าก็ต้องการสมบัติของข้า
อสูรตัวนี้จะหนีแล้วจับมันไว้เฮ้ย
ที่แท้พวกเจ้าเป็นพวกเดียวกัน
แปลกๆอยู่นะ
ในเมื่อพวกเจ้าอยากตายขนาดนี้มาเจอพลังที่แท้จริงของข้าสักหน่อยแล้วกัน
อ๋ออสูรลมปราณจักรพรรดิ เร็วตั้งค่ายกล เรือ เขากรงผิดพลาดไปเร็ว
แล้วนายน้อย
หนีเอาตัวรอดก่อนยังจะสนใจนายน้อยอะไร
ใครขโมยสมบัติข้าข้าจะทำให้เสียใจที่เกิดมาบนโลกนี้
ไปเร็ว
อยากไปก็ไปไม่ได้แล้ว
หลายปีมานี้คนอยากเอาชีวิตข้ามีไม่น้อยแต่คนที่กล้าเข้ามาขโมยสมบัติของข้าในถ้ำ เจ้า เป็นคนแรกเลย คนอื่นๆข้าจะให้เขาไปสบายสบายแต่ว่าเจ้า ข้าจะให้เจ้าได้ลิ้มรสความทรมานของไฟนรกอเวจี
เออใจเย็นใจเย็น มีอะไรค่อยพูดค่อยจาเอออีกทั้งเจ้าผิดแล้วของสิ่งนี้เดิมทีไม่ใช่ของของเจ้ามันเป็นของข้า
อะไรนะ น่าขันชะมัด นี่เป็นเรื่องที่น่าขันที่สุดเท่าที่ข้าเคยได้ยินมาเลย
ไม่อยากตายก็ไม่ต้องพูด
เจ้าเป็นใคร
เจ้ายังไม่มีคุณสมบัติจะรู้นามของข้า
อนุภาพกล้าแกร่งยิ่งนัก หรือจะเป็น
ไม่ได้ร่างกายของเจ้า
ทำเองนะ
แปลกๆนะ ข้าเกือบจะถูกมนุษย์เจ้าเล่ห์หลอกเอาซะแล้ว จากความเร็วในการฝึกฝนของมนุษย์อายุเพียงแค่นี้จะแข็งแกร่งสักแค่ไหนแค่ภาพลวงตาที่พวกเจ้าสร้างขึ้นมา เจ้ายอดเยี่ยมมาก น่าเสียดายอายุน้อยเกินไปจริงๆ
เจ้าจะลองดูก็ได้
มาฉกชิงสมบัติของข้าและยังคิดล้อเล่นกับข้า จงกลายเป็นเถ้าธุลีเสียเถอะ ไม่ใช่ภาพลวงตาหรือ
เทพ ดารา หา พิ ข้า
อ๋อ
ครั้งนี้ จะต้องตายจริงๆหรือไม่
ไม่ ไม่หรอกลืมหรือว่าข้าคือหมอเทวดา
ข้า ข้าไม่อยากตาย ยังไม่ได้ แก้แค้นให้เสด็จ เสด็จแม่ และเสด็จพี่ ข้าไม่อยากตาย
ห้ามหลับเด็ดขาดรีบตื่นรีบตื่นขึ้นมาเร็ว รีบดื่มเร็วอยากดื่มเท่าไหร่ก็ดื่มเลยดื่มจนฟื้นขึ้นมาได้ เจ้าห้ามตายนะข้าไม่ยอมให้เจ้า ตาย
นี่ นี่ นี่
ฮะ เจ้าฟื้นแล้วหรือ ฮะ
ทำไมต้องช่วยข้า ถ้าข้าตายจะดีกับเจ้ามากกว่า
ฮะเพราะเจ้าช่วยข้านะ
ข้าทำไปเพื่อช่วยตัวเอง
<laughs> พูดตรงๆเพราะว่า Molly เป็นผู้หญิงที่สวยอย่างไรเล่า มีผู้หญิงที่เหมือนเทพธิดาอยู่ข้างกายใครจะยอมเสียไป นี่เหตุผลนี้เพียงพอมากเลยใช่หรือไม่
เทพธิดาเหรอ รู้หรือไม่ข้าฆ่าคนมากแค่ไหน
ข้ารู้นะ
ดอกมะลิที่อาบเลือด เลือดสดๆนะ เจ้าจะไปรู้อะไร
ข้าเข้าใจความทรมานนี้ดี คือความทรมานที่ไม่อยากนึกถึง และไม่สามารถอธิบายได้ ตามมาด้วยฝันร้ายนับไม่ถ้วนและความรู้สึกผิด ขยะแขยงและเกลียดตัวเองโดยสมบูรณ์แบบ ให้ชื่อกับตัวเองว่าเป็นปีศาจ ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างชาไปถึงจิตวิญญาณ แต่ข้าก็ยังเชื่อว่า Molly เป็นผู้หญิงที่ดีมาตลอด ที่เกลียดตัวเองที่สุด ก็เพื่อคนสำคัญที่สุดในดวงใจ ต่อให้ฆ่าคนแค่ไหนอาบเลือดมากเพียงใด ก็ไม่อาจกลายเป็นปีศาจที่แท้จริง ถ้าสลัดฝันร้ายออกไปไม่ได้ ข้าจะช่วยแบกรับมันกับเจ้า เจ้าเป็นอาจารย์ของข้าเมื่อเกิดเรื่องศิษย์ก็ต้องรับใช้
ไข่มุกอยู่ไหน
อ๋อ อืม
นี่ต้องเป็นหนึ่งในห้าเมล็ดพันธุ์ที่เทพอสูรฝังไว้
เมล็ดพันธุ์เทพอสูรหรือ
อืมก่อนที่เทพอสูรจะสิ้นชีพเขาเอาเมล็ดพันธุ์ห้าเมล็ดซ่อนเอาไว้ห้าที่ มีแค่ผู้สืบทอดพลังเทพอสูรถึงจะหาพวกมันพบ
มีหน้าข้าถึงรับรู้การเรียกหาของมัน
เจ้านี่นะไร้ค่าจนบรรยายไม่ถูกแต่ดวงกลับดีอย่างคาดไม่ถึงตอนหลอมรวมลมปราณเทพอสูรกลับพบเมล็ดพันธุ์อัคคีหนึ่งในนั้นเข้า ที่มังกรเพลิงซ่อนตัวก็น่าจะเพราะมันนี่ล่ะ
แล้วควรจะจัดการอย่างไร
กินซะ
เออ ก็กินหรือ อ๋อ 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 อืม
เมล็ดพันธุ์เทพอสูรซ่อนแหล่งพลังอันคลุมเครือที่แข็งแกร่ง ทุกๆเม็ดจะสอดคล้องกับการควบคุมธาตุสมัยเทพที่แท้จริงสิ้นชีพพลังนี้ก็คือพลังฝืนกฎสวรรค์ที่แท้จริงเมื่อลมปราณเทพอสูรกลืนกินเมล็ดพันธุ์อัคคี ก็จะไม่หวาดกลัวเปลวเพลิงใดแล้วควบคุมธาตุไฟทั้งในสวรรค์และโลก
นี่ นี่มัน
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยินดีกับก้าวแรกสู่การใช้ลมปราณ ลมปราณของเจ้าข้ามข้อผูกมัดแล้ว สื่อสารกับโลกภายนอกได้อย่างอิสระแล้ว
ฮ่า ไม่ได้รู้สึกเช่นนี้มานานแล้ว
เรียกเจ้าว่าผู้ใช้ลมปราณที่แท้จริงได้เสียทีตอนนี้ลองใช้เทพดาราแยกเงาสิ
ฮึบ ฮึบ ฮะ ท่านปู่อาหญิงเล็ก ข้าทำสำเร็จหนึ่งขั้นแล้ว
มังกรเพลิงคือของล้ำค่าอย่าลืมเก็บมุกและร่างมังกร
ฮะ ฮึบ ฮะ ฮะ
แป๊บเดียวได้กระบวนท่าที่หนึ่งดูเหมือนเจ้าไม่ได้ไร้ค่านะ
ก็บอกแล้วนี่ใครได้ลูกศิษย์อย่างข้านับว่าสั่งสมวาสนามาหลายชาติ
ไม่โม้สักวัน จะตายเหรอ
เออ <laughs>
ศักยภาพเจ้าตอนนี้หากสู้กับลมปราณระดับเดียวกันก็สามารถเอาชนะได้ ต่อให้รับมือสองคนพร้อมกันก็น่าจะยังได้เปรียบ
ฮะ แล้วเขตแดนสูงสุดเล่าสู้ได้กี่คนเหรอ
ค่อยเป็นค่อยไปอย่าฝันเกินตัว แต่ก็บอกจะได้นิดหน่อยถ้าเขตแดนเทพอสูรเปิดเจ้าก็สู้ได้กับคนที่เหนือกว่า
จริงหรือ
เฉพาะตอนที่จำเป็นทางที่ดีอย่าลองไปเรื่อย มิฉะนั้นผลที่ได้จะ
ขอบใจมาก ฮะ ฮะ
是命运早已埋下的伏线，情丝缠绕在流年。遥遥眺望的一眼，微澜成梦的蔓延。风会带走不经意的昨天，带不走心的眷恋。浮世这人间，一幕幕遇见，来去都是缘。天地若问，云海中我轻轻心声，长路晨昏，也为你当荆棘的浪。时间的永恒，用生命印证，奋不顾身，只守着无悔的情真。
iQIYI。